นิทานเรื่อง คืน Countdown ของน้องอุ่น
ค่ำคืนสุดท้ายของเดือนธันวาคมมาถึงแล้ว อากาศข้างนอกเริ่มเย็นลงจนต้องหยิบเสื้อกันหนาวตัวแก่งออกมาใส่ สำหรับเด็กชายวัยหกขวบอย่างน้องอุ่น วันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆ ไม่ใช่แค่เพราะอากาศดี หรือมีขนมอร่อยๆเต็มโต๊ะ แต่เป็นเพราะวันนี้ คุณพ่อคุณแม่สัญญาว่าจะยอมให้น้องอุ่นนอนดึกได้เป็นกรณีพิเศษ เพื่อรอนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ด้วยกัน อีกกี่นาทีจะเที่ยงคืนครับพ่อ น้องอุ่นถามเป็นรอบที่สิบ พลางชะโงกหน้าไปมองนาฬิกาแขวนผนังเรือนใหญ่ คุณพ่อหัวเราะเสียงดัง ใจเย็นๆสิครับลูกชาย ตอนนี้เพิ่งจะสามทุ่มเอง ยังเหลือเวลาอีกตั้งนานก่อนจะถึงปีใหม่ มาช่วยแม่จัดจานผลไม้ดีกว่าไหม น้องอุ่นรีบวิ่งดุกดิกไปที่โต๊ะอาหาร วันนี้ที่บ้านของน้องอุ่นจัดปาร์ตี้เล็กๆกันเองในครอบครัว มีคุณพ่อ คุณแม่ และน้องอุ่น บนโต๊ะมีอาหารที่อุ่นชอบทั้งนั้น ไก่ทอดกรอบๆ ข้าวผัดปูจานยักษ์ และน้ำผลไม้สีสวย บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยเสียงเพลงเบาๆ และแสงไฟกระพริบวิบวับจากต้นคริสต์มาสที่ยังตั้งอยู่มุมห้อง น้องอุ่นรู้สึกตื่นเต้นจนบอกไม่ถูก เขาเคยได้ยินเพื่อนๆที่โรงเรียนคุยกันว่า ตอนเที่ยงคืนจะมีเสียงดังปั้งปั้ง แล้วท้องฟ้าก็จะกลายเป็นสีรุ้งสวยงามจากพลุ แต่ทว่าความตั้งใจของเด็กหกขวบก็ต้องเจอกับศัตรูตัวฉกาจ นั่นก็คือความง่วง เวลาล่วงเลยมาถึงสี่ทุ่มครึ่ง หนังตาของน้องอุ่นเริ่มหนักอึ้งเหมือนมีก้อนหินมาถ่วงไว้ เขาเริ่มหาว วอด วอด ตาที่เคยใสแจ๋วเริ่มปรือลง คุณแม่สังเกตเห็นจึงเดินเข้ามาลูบหัวเบาๆ น้องอุ่นง่วงแล้วเหรอลูก ไปนอนก่อนไหมครับ เดี๋ยวพอใกล้ๆเที่ยงคืนแม่จะปลุก น้องอุ่นส่ายหน้าดิก ทั้งที่ตาแทบจะปิด ไม่เอาครับ อุ่นอยากเป็นคนแรกที่ตะโกนสวัสดีปีใหม่ อุ่นจะรอ เขาพยายามเบิกตากว้างๆ แล้วหยิบตุ๊กตาไดโนเสาร์ตัวโปรดมากอดไว้แน่นเพื่อเรียกกำลังใจ เพื่อไม่ให้ลูกชายหลับ คุณพ่อจึงชวนคุย อุ่นครับ ปีที่ผ่านมาอุ่นชอบอะไรที่สุดครับ อุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วตอบเสียงงัวเงียแต่หนักแน่น อุ่นชอบตอนที่เราไปทะเลกันครับ แล้วพ่อก็สอนอุ่นก่อกองทราย แล้วก็ชอบตอนที่แม่อ่านนิทานให้อุ่นฟังทุกคืน แล้วก็ชอบตอนที่อุ่นปั่นจักรยานสองล้อได้แล้ว โห มีแต่เรื่องดีๆ ทั้งนั้นเลย คุณพ่อยิ้ม งั้นปีหน้าเรามาทำเรื่องสนุกๆ แบบนี้กันอีกเยอะๆ เลยนะ บทสนทนาเรื่องราวความทรงจำดีๆ ทำให้เวลาเดินผ่านไปไวขึ้น โดยที่อุ่นไม่ทันรู้ตัว เข็มยาวของนาฬิกาก็ค่อยๆ ขยับเข้าใกล้เลข สิบสอง มากขึ้นเรื่อยๆ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที อีกแค่ สิบ นาทีเท่านั้น เอาล่ะ ใกล้ได้เวลาแล้ว เราออกไปที่ระเบียงกันเถอะ คุณพ่อชวนทุกคนออกไปรับลมเย็นๆที่ระเบียงบ้าน ท้องฟ้าคืนนี้มืดสนิท แต่พอมองไปรอบๆ จะเห็นแสงไฟจากบ้านหลังอื่นๆ ที่ยังเปิดอยู่ ผู้คนต่างรอคอยเวลาเดียวกัน น้องอุ่นรู้สึกตื่นเต้นจนหายง่วงเป็นปลิดทิ้ง เขาจับมือซ้ายของคุณแม่ และจับมือขวาของคุณพ่อไว้แน่น ดูที่นาฬิกานะลูก เข็มยาวจะแตะเลข สิบสอง แล้ว คุณแม่ชี้ เสียงผู้คนจากบ้านใกล้เรือนเคียงเริ่มดังขึ้น บางบ้านเปิดเพลงสนุกสนาน แล้วแล้วช่วงเวลาสำคัญก็มาถึง สิบ เก้า แปด เสียงคุณพ่อนับถอยหลัง เจ็ด หก ห้า เสียงคุณแม่นับตาม สี่ สาม สอง หนึ่ง น้องอุ่นตะโกนสุดเสียง เย้ สวัสดีปีใหม่ครับ ทันใดนั้น ท้องฟ้าที่เคยมืดมิดก็สว่างไสวไปด้วยแสงสี ปุ้ง ปัง วีด บึ้ม พลุสีแดง สีเขียว สีทอง แตกกระจายตัวออกเป็นดอกไม้ไฟดวงใหญ่บนท้องฟ้า น้องอุ่นตาโต อ้าปากค้างด้วยความตื่นเต้น สวยจังเลยครับแม่ เหมือนดอกไม้บานบนฟ้าเลย แสงไฟสะท้อนเข้ามาในดวงตาที่เป็นประกายของเด็กชาย เขามองดูพลุสลับกับมองหน้าพ่อและแม่ที่มีรอยยิ้มที่กว้างที่สุด ในนาทีแรกของปีใหม่ คุณพ่อก้มลงหอมแก้มน้องอุ่นฟอสใหญ่เลย สวัสดีปีใหม่ครับคนเก่ง ขอให้ปีนี้ลูกมีความสุข เป็นเด็กดี ร่างกายแข็งแรงนะครับ คุณแม่กอดน้องอุ่นแน่น ๆ แม่รักน้องอุ่นที่สุดเลยนะลูก ขอบคุณที่อดทนรอมาด้วยกันนะ น้องอุ่นกอดตอบพ่อและแม่ รู้สึกอบอุ่นไปทั้งหัวใจ อบอุ่นกว่าผ้าห่มผืนไหนในโลกเลย เขาเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่พิเศษที่สุดของคืนปีใหม่ ไม่ใช่แค่ได้นอนดึก หรือดูพลุสวยงาม แต่มันคือช่วงเวลาที่เขาได้ยืนอยู่ตรงนี้ ตรงกลางระหว่างคนที่เขารักที่สุดสองคน สวัสดีปีใหม่ครับพ่อ สวัสดีปีใหม่ครับแม่ อุ่นรักพ่อและแม่ที่สุดในโลกเลย แล้วแล้วคืน Countdown ของน้องอุ่นก็จบลงด้วยรอยยิ้ม เด็กชายวัยหกขวด เดินกลับเข้าห้องนอนพร้อมกับหัวใจที่พองโต เตรียมพร้อมที่จะฝันดี และตื่นมาพบกับเช้าวันใหม่ของปีใหม่ ที่จะเต็มไปด้วยเรื่องราวสนุกๆอีกมากมายแน่นอน ข้อคิดท้ายเรื่องสำหรับเด็กๆ ความอดทน น้องอุ่นอดทนต่อความง่วง เพื่อรอเวลาสำคัญทำให้เขาได้เห็นพลุที่สวยงาม ความรักในครอบครัว ของขวัญปีใหม่ที่มีค่าที่สุด ไม่ใช่ของเล่นราคาแพง แต่คือช่วงเวลาดีๆ ที่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับคนที่เรารัก การมองโลกในแง่ดี การทบทวนเรื่องราวดีๆ ในปีที่ผ่านมา เหมือนที่น้องอุ่นเล่าเรื่องไปทะเล จะช่วยให้เราเริ่มต้นปีใหม่ด้วยพลังบวก
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้น้องอุ่นด้วยนะครับ